กล่าวเปิดงานเลยครับเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระภิกษุด้วยความเคารพครับเรียนท่านสารวัตรกับผมพร พรพิทักษ์ครับผมซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นจะมาดูแลงานตลอดทั้งคืนครับและก็ท่านกำนันพร้อมคณะฝ่ายปกครองและก็เจ้าภาพใหญ่ครับพร้อมคณะกรรมการวัดเฮ้าทุกท่านครับทุกครั้งที่มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมงานกับพี่น้องก็มีความยินดีครับผมสจก้องจักรพงษ์แสนค่ำครับผมซึ่งมื้อนี้เป็นตัวแทนท่านสราวุธเพชรพนมพรมีโอกาสเดินทางมารวมบุญเดือนสี่ครับซึ่งบุญเฮามื้อนี้เนาะครับเป็นบุญประเพณีดีงามและสิ่งสำคัญมื้อนี้ทาง คณะกรรมการมีมติกันว่าเพิ่นขออนุญาตขายบัตรห้าสิบบาทในการรวมทำบุญเนาะครับเนาะหมอลำกระจ้างแพงพี่น้องก็ซอยกันผู้ละห้าสิบบาทครับมื้อนี้ถือว่าเป็นเรื่องท่ามย่ำดีกับบุญประเพณีอันดีงามบุญเดือนสี่สืบสานประเพณีอันดีงามพี่น้องที่มาในมื้อนี้ขอเสียงปรบมือและส่งกำลังใจให้คณะทำงานคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านและก็ทั้งเวทีตรงนี้ครับพี่น้องครับและสิ่งสำคัญขอเสียงพี่น้องสอยเผาผู้มักมวลในเร็ว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดทำการแสดงของหมอลำนกพงศกรหมอลำเสียงวิหกณบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมในนามทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านผู้นำชุมชนทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครองทุกท่านครับทีมงานเจ้าหน้าที่ทีมงานคุณพ่อผู้ใหญ่ผู้ช่วยชรบทุกท่านครับที่ให้เกียรติบนเวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในการเปิดทำการแสดงในค่ำคืนนี้ครับถือว่าพี่น้องครับมือนี้มูลูกมูหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร มหาพีมหาหนองครับพี่น้องน้องหานพี่น้องสอยเผาเนาะกูแก้วน้องหานบ่ไก่กันพี่น้องครับเป็นหมอลำลูกหมอลำหลานหมอลำความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเฮานี่แหละครับเอาอีพออีแม่บ้านเฮาครับผมขยับเข้ามาไกลๆเด้อตอนนี้นะครับพื้นที่บริเวณด้านหน้าเวทียังเหลือพื้นที่ว่างอีกเยอะนะครับหรือว่าพี่น้องเพิ่งเดินทางมาถึงพี่น้องอยู่บริเวณชุมชนรอบๆนะผมผมกับเข้าสู่ด้านในซื้อบัตรซื้อตั๋วกับทีมงานคณะกรรมการนะครับทีมงานเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการนะครับผมพี่น้องครับบัตรห้าสิบบาทเพิ่นว่าถือว่าเป็นการกุศลรวมทำบุญน้ำกันเอาบุญใหญ่บ้านเฮาไปน้ำกันพี่น้องครับที่บูธกิจกรรมยังคงเปิดให้บริการนะครับทั้งสามบูธบวาสิเป็นเจลบองต้อนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มโสโบทีผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่ครับพี่น้องมือนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกับการทำการแสดงในมือนี้มอบความสุขให้พี่ให้น้องถือว่าเป็นเกียรติประดับเกียรติในงานพี่ในงานน้องพี่น้องเบิ่งโชว์ในค่ำคืนนี้พี่น้องประทับอกประทับใจ อยากได้หมู่ลูกหมู่หลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับไปประดับเกียรติในงานหรือว่าพี่น้องอยากได้หมอลำอลังการโชว์อีพ่อเพิ่นเขามาถามข่าวว่างานบักลาอลังการโชว์เป็นวงหมอลำเสียงวิหกวงหน่อยแม่นบอแมนครับพ่อครับราคา สองแสน ต้นๆที่พ่อสามารถติดต่อสอบถามเขามาได้เด้อถ้ามีบุญหน่อยบุญใหญ่พ่อครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อมที่จะทำการแสดงให้แฟนๆได้รับชมครับ ก่อนที่จะทำการแสดง พวกเราทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอน้อมถวายความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอน้อมส่งเสด็จพระองค์สู่สวรรคาลัย ด้วยความโชมนัสยิ่ง ก่อนที่จะทำการแสดงครับแฟนๆครับ ใครขอเชิญแฟนๆทุกท่าน ได้โปรดยืนตรง เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์เชิญครับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มศิลปินทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
บริษัทเสียงวิหกอลังการโชว์จำกัด นำโดย นายพงศกรแสนปากดี นก พงศกร และนายพนิชพลภาวโคตร บอสนุ ร่วมกับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด ผู้ผลิตสื่อโฆษณา สื่อมีเดียที่ได้มาตรฐาน ด้วยทีมงานคุณภาพทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำปอเร่ เครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink ผลิตภัณฑ์เซโลเลต ผู้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในปีนี้ ขอขอบพระคุณคณะเจ้าภาพผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณแฟนๆด้านหน้าเวที และแฟนๆทางสื่อโซเชียลทุกสื่อ ที่ให้พื้นที่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ได้เป็นที่รู้จัก กับผู้คนมากมาย จนเดินทางมาถึงฤดูกาลที่หกแล้ว เรามาร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ของคนอีสานบ้านเราสืบต่อไป ในนามหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
มรดกโลกแห่งที่สองเมืองอุดร ตำนานย้อนนางอุสาเท้าปารถ ภูพระบาทแห่งนี้ที่ปรากฏ ไม่ลืมลดเสียงวิหกขอยกไว้บนเวที
พี่น้องเอ๋ย มา